สวัสดีครับ วันนี้ก็อยากออกมาพูดนะครับ ถึง โรคร้ายนะครับโควิด ที่ รัฐบาลก็มีมาตรการ ต่างๆออกมาช่วยเหลือประชาชนนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ ที่ ประชาชนจะได้ ผลตอบแทนที่เขาได้เสียภาษีกลับคืนไปให้รัฐบาล แล้วรัฐบาลก็ตอบแทนกลับคืนมาบ้างนะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมชาติหรือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ แต่มาตรการการช่วยเหลือของรัฐบาลเนี่ย มันอาจจะช้ามากนะครับแต่ผมอยากให้ไวมากกว่านี้นะครับ เพราะความความเดือดร้อนของประชาชนเนี่ยมีมากมาย นะครับ เกิดจากการหยุดงานว่างงานนะครับ ทุกอาชีพนะครับเดือดร้อนหมดนะครับ ทุกอย่าง เหมือนกับ หยุด ทุกอย่างหยุดหมดนะครับ ไม่ว่า โรงงาน นะครับผมก็ทราบจากน้องๆมาว่า ตอนนี้ก็ได้ทำการปิดบ้างแล้วนะครับ เพราะว่า มีผลกระทบเหมือนกันนะครับ ผลิตแล้ว error นะครับ ส่งออกไม่ได้ขายไม่ได้ ถ้าเกิดผลิตทุกวันสินค้าก็จะค้างสต็อกมากมาย เพราะว่า มันก็มีผลกระทบนะครับ ทุกอย่างนะครับ ทุกอาชีพไม่ว่าอาชีพก่อสร้างรับเหมาทุกอย่างเพราะว่า ห้างร้านต่างๆเขาได้ปิดตัวลง เขาต้องหาซื้อวัสดุก่อสร้างต่างๆไม่ได้ที่จะไปทำงานเขาก็เดือดร้อน มีผลกระทบหมดนะครับทุกอาชีพ นะครับ ผมอยากให้ หน่วยรัฐเนี่ย ได้มีมาตรการที่ไวมากกว่านี้ก็คือประชาชนเขารอ รอรอนานเกินนะครับ เดี๋ยวผมกลัวว่ามันจะเกิดปฏิกิริยา เขาเรียกว่า เหมือน เมืองนอกนะครับ เขาอาจจะบุกเข้าห้างร้านต่างๆเพื่อ เอาของกินของใช้ออกมาในเมื่อเงินทองไม่มีแล้วรัฐบาลก็ค่อนข้างจะช้านิดนึง ถ้าไวมากกว่านี้ความเดือดร้อนของประชาชนอาจจะลดน้อยลงและสิ่งต่างๆอาจจะ ที่ผมคาดเดาไว้อาจจะไม่เกิดขึ้น นะครับ ท่านลองนึกดูนะครับถ้าเกิดว่า มันเกิดขึ้นจริงมันก็อันตรายนะครับนะความเดือดร้อนมันก็จะมากขึ้น อันนี้ผมก็หวังดีนะครับอยากให้ ทุกฝ่ายนะครับ ช่วยกัน แล้วก็ที่ ผมออกมานี่ก็คือ ทุกอย่างที่โรคร้ายจะหยุดได้ก็คือรัฐบาลทำถูกก็คือ ปิด ทุกอย่างการฉุกเฉิน ก็คือ จำกัดวง ให้มันแคบลง โรคจะได้ไม่แพร่กระจาย ห้างร้านต่างๆโรงงานต่างๆได้ปิดตัวลงประชาชนก็อยู่บ้าน โอกาสโรคร้ายก็จะแพร่กระจายน้อยลง นะครับ ถ้าคนที่ไปตรวจโรคแล้วเขาเป็น โรคโควิด จำกัดอยู่วงแคบ ตอนนี้ก็บ้านเราก็น้อยก็คือจำกัดแค่นั้นไม่แพร่กระจายแล้วก็คือ มันก็จะ หายไปได้ถ้าเกิดว่าเราไม่ระงับอย่างนี้ มันกระจายไปอีกสัก ปีสองปีมันจะหนักมากกว่าเดิมนะครับภาครัฐจะช่วยไม่ได้นะครับ ก็ถ้าเราจำกัดอยู่วงแค่นี้ได้ก็คือประชาชนทุกคนอยู่บ้าน ไม่ออกไปรับโรคร้ายโรคก็ไม่แพร่กระจาย มันก็จะอยู่แค่นั้น ตอนนี้มันมีแค่ไม่กี่พันคน ก็อยู่แค่นั้น ถ้าเราจำกัดวงแค่นี้ได้ถ้าเกิดว่าพันกว่าคนนั้นไปแพร่กระจายอีกมันก็จะหนักกว่าเดิม อันนี้ผมก็ออกมาคิด นะครับแต่รัฐบาลออกมา ช่วยเหลือมาตรการต่างๆให้ประชาชนที่เดือดร้อน เพราะว่างานก็ไม่ได้ทำอันนี้ผม เห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับที่ท่านได้ช่วยเหลือประชาชนทุกอย่างในภาครัฐ ก็ ผมเห็นแล้วมาตรการต่างๆก็โอเคนะครับ หนึ่งคือ ประชาชนต่างๆเขาเดือดร้อนเรื่องการผ่อนชำระบ้าน รถยนต์ นะครับ อันนี้คือปัจจัย ที่เขาจะต้องมีก็คือบ้านรถ แล้วก็มีเงินทองไว้ใช้จ่าย นะครับ มาตรการที่รัฐบาลออกมากระตุ้นช่วยเหลือ คือ ผมก็เห็นด้วยนะครับนั่นคือผมก็ผ่อนบ้านอยู่ ผมก็เห็นด้วยนะครับกับมาตรการนี้ก็คือรู้สึกว่ามันเบาลงถ้าเกิดไม่ช่วยปุ๊บเนี่ยงานไม่ได้ทำเงินก็ไม่มี บ้านก็โดนเข้ามาตรการ ของรัฐอีก อันนี้มันก็จะหนักแต่ผม เห็นเขาออกมาโอเคนะครับรัฐบาลก็คือ ลดต้นลดดอก นะครับ ลดต้นจ่ายดอกไม่เป็นไรนะครับทุกส่วน ไม่ว่าจะเป็นพวกไฟแนนซ์ต่างๆธนาคารต่างๆทุกภาครัฐถ้าช่วยกันจริงๆประชาชนที่เดือดร้อนเขาก็ ไม่ได้ทำงานเขาก็อยู่ได้เพราะภาครัฐก็มีเงินให้ใช้แต่ละเดือน ก็พออยู่กันได้นะครับแบบประหยัด คนรวยนี่เขาไม่เดือดร้อนอยู่แล้วนะครับแต่ประชาชนชั้นกลางชั้นล่างเดือดร้อนแน่ ถ้าคนมีเงินทองมากมายไม่เดือดร้อนครับ นะ อ่า ส่วนใหญ่ประชาชน ชั้นกลางชั้นล่างจะเยอะที่สุด นะครับความเดือดร้อนมี นะครับ อันนี้ผมก็ อยากให้ รัฐบาลนะครับได้ออกมา ให้ความรวดเร็วกับสิ่งที่รัฐบาลทำนะครับ ก็ถ้ารัฐบาลทำอะไรที่มันรวดเร็วกว่านี้ความเดือดร้อนก็ลดลงนะครับ ไม่ใช่ว่าคุณตรวจสอบอยู่นั่นเป็นประมาณเดือนหรือสองเดือนอย่างเงี้ยอันนั้นแน่นอนฮะประชาชน ตายกันทั้งเมืองฮะ อด อดตายครับไม่ใช่อะไรนะครับ มาตรการมันต้องเร็วครับตรวจสอบไม่ใช่ว่าคุณตรวจสอบทีสองสามอาทิตย์ มันจะใช้เวลานานมากขนาดนั้นมันก็เป็นไปไม่ได้ครับ ในเมื่อ คุณจะช่วยประชาชน ต้องช่วยให้ถึงทุกภาครัฐนะครับทุกส่วน นะครับ อืม อ่ะ ขอให้ประชาชนได้ออกมา ก็ที่ออกมานี่ก็คือ เห็นประชาชนต่างๆออกมา หรือ YouTube ต่างๆข่าวต่างๆได้ออกมาเกี่ยวกับเรื่อง เงินเยียวยาเงินช่วยเหลือประชาชนนี่แหละครับ มีแต่ความเดือดร้อนและปัญหาต่างๆค่อนข้างจะเยอะไปนะครับ การตรวจสอบมันก็ ไม่เห็นมีอะไรยุ่งยากนะครับ ที่อยู่บัตรประชาชนต่างๆมีอยู่แล้วนะครับทุกคน คุณสามารถตรวจสอบย้อนหลังได้ถ้าเขาโกหก หรือเขาลงข้อมูลเท็จ อันนี้มันก็สามารถตรวจสอบได้อยู่แล้วนะครับ คือ อยากให้มาตรการมันเร่งด่วนมากกว่านี้นะครับ ผมไม่มีอะไรมากครับวันนี้เพราะว่าอยากจะออกมาพูดเกี่ยวกับ ความเดือดร้อน ที่ช่วงนี้รัฐบาลก็ได้ปิดหน่วยงานต่างๆโรงงานต่างๆห้างร้านต่างๆก็คือ การทำมาหากินก็ไม่ได้นะครับ โรงงานผลิตสินค้าก็ ขายไม่ได้ ส่งออกไม่ได้ก็เดือดร้อนไปหมดนะครับโรงงานผลิตแล้ว ไม่มีคนมารับ ส่งไปต่อ โรงงานก็ผลิตสินค้าไม่ได้ นะโรงงานก็ต้องปิดตัว แล้วคนในโรงงานต่างๆก็ก็ต้องเดือดร้อนนะครับ บางบริษัทอาจจะยังเปิดทำการอยู่ แต่เชื่อได้นะฮะเป็นส่วนน้อยนะครับถ้าบริษัทส่วนใหญ่เนี่ยยากครับ ก็วันนี้ก็ออกมาพูดแค่นี้นะครับ เกี่ยวกับ เงิน ที่จะช่วยเหลือประชาชนนะครับก็อยากให้ มันไวมากกว่านี้นะครับมาตรการการตรวจสอบนะครับรู้สึก ประชาชนจะเดือดร้อนไปหมดนะครับ โอเคครับ ก็ออกมาพูดแค่นี้วันนี้ไม่ได้ให้ดูอะไรมากนะครับ โอเคครับ สิ่งที่ผมทำเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ